สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมสภานักเรียนโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา อยู่ที่วัดเกาะพญาเจ่ง
เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของวัดเกาะพญาเจ่งกันนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยครับ
ซึ่งวันนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ นมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
วัดเกาะพญาเจ่งนี้มีความเป็นมาอย่างไรคะพระอาจารย์
วัดเกาะพญาเจ่งซึ่งมีประวัติว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3เป็นวัดที่เจ้าพญามหาโยธาทอเรียบุตรเจ้าพญามหาโยธาเจ่งเป็นผู้สร้างตรงที่เป็นบริเวณนิวาสถานซึ่งอยู่ใกล้ปากคลองบางพูดการสร้างวัดเกาะพญาเจ่งคงสร้างประมาณหลังจากปีพ.ศ. 2365 ก็คงใช้เวลาหลายปีต่อเนื่องเนื่องจากเป็นวัดขนาดใหญ่มากโดยเฉพาะอุโบสถซึ่งชื่อของวัดในชั้นแรกคงเรียกว่าวัดบางพูดบ้างวัดเกาะบางพูดบ้างวัดเกาะรามันวัดเกาะพญาเจ่ง พอในปี 2508 หลวงบริณัยจัญญาราชมณฑลคชเสนี ซึ่งเป็นผู้สืบสกุลจากเจ้าพระยามหาโยธาเจ่งได้ดำเนินการขอเปลี่ยนชื่อวัดและได้รับการอนุมัติจากกรมศาสนาเมื่อปี 2517 ปัจจุบันจึงใช้ชื่อว่าวัดเกาะพญาเจ่งสิ่งสำคัญในวัดนะเหรอ เป็นวัดที่มีอุโบสถขนาดใหญ่ที่สุดในอำเภอปากเกร็ดเป็นสถาปัตยกรรมในสมัยรัชนโกสินทร์ตอนต้นในช่วงรัชสมัยที่3และบริเวณริมน้ำหน้าวัดยังเป็นสถานที่เกิดอุบัติเหตุของเรือพระที่นั่งสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาล่มในหลวงรัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าให้สร้างอนุสรณ์สถานขึ้นที่ริมน้ำหน้าวัดทางด้านทิศเหนือ
ในวันนี้เราได้เรียนรู้ความเป็นมาของวัดเกาะพญาเจ่ง ขอทีมสภานักเรียนขอขอบคุณพระอาจารย์อย่างสูงค่ะ
TSC The best history สืบสานสร้างสรรค์
แบ่งปันอดีต
พวกเราทีมสภานักเรียน
โรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา
ขอกล่าวคำว่า
ตังกูระอาว
ขอบคุณค่ะ